วันนี้พามาชมรถแบบว่า FPV เลยนะครับ อย่างกับบินโดรนนี่มันมีรถอยู่ 2 คันนะครับ ที่แบบผมบอกได้เลยว่าผมอยากจะพามาชมมากๆ ซึ่งแม่มีคนเริ่มเมาแล้วนั่นคือ 2 คันนี้นะครับ Yamaha YZF-R1 แล้วก็ Honda CBR 600 Double R เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าเสียง 2 คันนี้ คันหนึงมีท่ออีกคันหนึงก็มีท่ออ้าวมีท่อเหมือนกัน แต่ทำไมคันหนึงเงียบเงียบส่วนอีกคันหนึ่งลั่นลั่นมาฟังกันเลยดีกว่าว่ามันลั่นเบอร์ไหน เริ่มที่ R6 เลยละกัน
ออกบิ๊กไบค์รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
อันนี้อยากบอกว่า สังเกตว่าเขาเป็นท่อ Akrapovic แบบมี servo นะครับ แต่มีการทำเรื่อง servo แบบบลูทูธเรียบร้อยแล้วคือไม่มีสาย servo นะครับ ก็คือเป็นท่อแบบเหมือนเปิดตรงแล้วล่ะ วิ่งในเมืองอาจจะมีรอรอบนิดๆแต่ก็วิ่งสนามรับรองว่ามันจากที่ผมลองเบิ้ลมานี่ลั่นแน่นอนเอ้ยมันแน่นอนนะครับถ้าวิ่งรอบจัดในสนามนะครับ ฟังเสียงเลยดีกว่า อันนี้ผมขออนุญาตเบิ้ลเลยแล้วกันเพราะว่า ตอนนี้น้ำหล่อเย็นผม warm ไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าตอนนี้อุณหภูมิ 96 องศา เมื่อกี้ผม warm ไป100กว่าองศาได้นะ จนพัดลมทำงานก็ค่อยดับเครื่องแล้วมาถ่ายคลิปนะครับ จะได้เบิ้ลได้เลย เพราะว่าน้ำมันเครื่องได้ที่ละ แม่ ลั่นกระชากใจ อยากบอกว่า เมื่อกี้ผมเบิ้ลเนี่ย 8,000 รอบเองนะครับ มันมีอยู่ 16,000 17,000 รอบนั่นเอง แต่เอาโดยประมาณนะครับ แค่ 8,000 รอบนะครับ อันนี้ คือเสียงของ R6 นะครับ แล้วต่อมาคันนี้นี่ผมว่ามันคือสุดหล่อนะครับ ใช้คำว่าเป็นสุดหล่อเลยนี่นั่นคือ CBR 600 Double R นะครับ จอดข้างๆกับ CBR 650R พอดี แต่มาฟังเสียงคันนี้หน่อย อันนี้สังเกตว่าท่อก็เป็น Akrapovic เหมือนกัน เหมือนใน R6 เลยนะครับ เป็นท่อออกดากด้วยนะครับ ออกตูดนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า เสียงเนี่ยรับรองว่า ป้าข้างบ้านถูกใจสิ่งนี้ มันมีความนุ่มและทุ้มเหลือเกินนะครับ ด้วยความที่ ถ้า ฟังดูดีๆเนี่ย อันนี้คือเดินเบานะครับ แล้วพอผมเร่ง อย่าบอกว่าเสียงมันดังกว่าท่อเดิมขึ้นมานิดนึง เพราะว่าอะไร อันนี้จะเป็นเปลี่ยนเป็นเรื่องตัวท่อ slip-on นะครับ ซึ่งถ้าเรามองย้อนท่อลงมานะครับ อันนี้ปลายท่อที่มันเป็นออกตูดนี้คือท่อเดิม ท่อเดิมก็ออกตูดอย่างนี้นะครับ ดึบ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 ไหลลงมาข้างล่างไหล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 ลงมาแล้วนะนี่ ยังคงมีเรื่องตัว servo แล้วก็เรื่องของตัว หม้อพักไอ้ตัวนี้มี servo เปล่าวะคุ้นๆว่ามีนะแต่อยู่ข้างในหรือเปล่าผมมองไม่จำไม่ได้เหมือนกันใครทราบบอกทีแต่ที่แน่คือเห็นเจ้ารีแบนเอ้ยไม่ใช่เจ้า Catalytic Converter นี้นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มันเสียงมันเบาลงมานะเพราะว่าเปลี่ยนแค่ช่วงปลายนี่อยากบอกว่าเอาจุกอุดลดเสียงออกด้วยนะจริงๆของเดิมมันจะหลีท่อเหลือเล็กนิดเดียวนะครับ คือถามว่าเปลี่ยนแล้วได้อะไร เสียงมันจะดังขึ้นมานิดนึงยังอยู่ในเกณฑ์ถ้าเกิดใส่จุดอุดจุกลดเสียง จุกอุดลดเสียงนะครับแต่เสียงมันจะไม่ดังขึ้นมากวิ่งในเมืองวิ่ง ในใช้งานทั่วไปมันจะไม่ลั่นนะว่าจริงๆเพราะว่าหนึ่งมันมีเรื่องตัว Catalytic Converter ที่ยังคงอั้นเสียงไว้อยู่ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนตัวถ้าผมจากที่ผมลอง <laughs> ขับนะครับทั้ง2คันนะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว R6 แล้วก็ cbr600rr นะครับ 7-8 พันรอบโดยประมาณเหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกว่าจากที่ผมเคยมีโอกาสได้ขับทั้งคู่นะครับคุยกันว่าที่รถเดิมๆนะยังไม่มีการไล่สเตอร์ไม่มีการไล่ท่อไล่อะไรอ่ะอยากได้ว่าพื้นฐาน2คันนี้อย่าใช้คำว่าคันไหนดีกว่ากันหรือไม่ดีกว่ากันนะครับใช้คำว่า character มันต่างกันว่าเราชอบอารมณ์ไหนอะไรยังไงนะครับแต่ คือ อย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปหรือคลิปก่อนที่เพิ่งรีวิวทั้งเจ้า R7 นะครับ R7 แล้วก็เปรียบเทียบกับ R6 นะครับว่ามันต่างอะไรกันยังไงซึ่งก็ยังยืนยันคำเดิมว่า R6 จะมี character ที่แบบว่า มันอาจจะต้องไล่รอบรอรอบหน่อยถ้าจะเกิดใช้งานในเมืองใช้งานในถนนเนี่ยที่แบบว่ามีไฟแดงออกไฟแดงมาอาจจะต้องแบบลากรอบแบบเขาเรียกว่า ออกตัวแบบนักแข่งที่แบบเอารอบมารอแล้วก็โดดดีดคลัตช์ออกไปเลยมันถึงจะแบบมีกำลังนะแต่ถ้าเราค่อยๆปล่อยออกไปแบบ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ค่อยๆไล่รอบมันอาจจะต้องรอรอบหน่อยเมื่อเปรียบเทียบกับทั้ง R7 แล้วก็เปรียบเทียบกับ cbr600rr นะครับรวมถึง ZX6R 636 ด้วยที่แบบว่า character จะต่างกันอย่างที่บอกว่า R6 ยังมีความชัดเจนตรงที่ว่า ปลายกำลังมาช่วงปลายบอกได้เลยว่าขี่ในสนามมันมาเป็นแบบโอ้โหบ้าพลังเกิน600ซีซีมากๆนะครับถ้าเกิดด้วยความที่โจทย์ใช้งานในสนามที่มันมารอบแบบ รอบมันมารออยู่ในมือแล้วเราเปิดนิดนึงมันไปเลยเหมือนรอบเรารอบจัดตลอดกำลังมันมาในช่วงนั้นนะครับซึ่งถ้าพูดในโจทย์เอาจริงถ้าถามผมนะ ZX6 อะต้นดีเลยแหละส่วนปลาย ก็มานะครับแต่ปลายมันก็จะมีความรู้สึกว่า ถ้าเทียบกับ R6 ก็ R6 อาจจะไหลอันนี้พูดถึงโจทย์รถเดิมสเตอร์เดิมท่อเดิมทุกอย่างเดิมนะแล้วพอมาเทียบกับ cbr600rr ผมว่ามันอยู่อารมณ์ก้ำๆกึ่งๆนะครับปลายต้นก็มาไม่ยานเหมือน R6 นะครับแต่ก็ยังมีแบบนิดๆรอรอบนิดๆนะแบบนิดๆหน่อยไม่สู้ไม่เหมือน ZX6 ที่ต้นแบบมาเลยนะ ส่วนปลายตัวเนี้ยส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันก็จะแบบผมในความรู้สึกผมว่ามีความก้ำๆกึ่งๆอ่ะมันอารมณ์แบบ character รถจะไม่เหมือนกันเสียดายตอนนี้ไม่มี ZX6 มาจอดนะ ZX6 จะต้นดี R6 จะปลายดีส่วน cbr600rr ผมว่ามันได้มีความก้ำกึ่งใกล้ๆเคียงๆนะแต่ส่วนตัวนี้คือพื้นฐานบนรถเดิมที่ผมบอกนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนท่อ ให้มันเป็น full เอารีแบนนี่ออก เอา catalytic converter นี่ไม่ converter เริ่มก็ถูกเลย catalytic converter เมื่อเริ่มลิ้นพันกันนะครับ เอาง่ายคือเอาตัว catalytic ออกเนี่ย ถ้าเอาออกมันก็จะมีความโล่งและ flow ขึ้น จะรอรอบมากหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าเหมือนเป็นเอาง่ายๆเลยคือ อย่างที่ผมเคยบอกในหลายรุ่นอย่างคาวาซากิเนี่ย รถที่วิ่งดีที่สุดคือรถท่อเดิม อย่าง ZX6 ท่อเดิมเนี่ยวิ่งโคตรดีเลย แต่พอเปลี่ยนท่อแต่งให้มัน flow ให้มันโล่งอารมณ์เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารอบมันยานกว่า R6 จริงนะ เพราะว่าบางทีมันโล่งเกินไป มันโล่งเกินไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่อมันอั้นเนี่ยต้นมันดีอยู่แล้วล่ะแต่ปลายมันจะรู้สึกเลยถ้าขี่เนี่ยขนาดมีท่อเนี่ย ตัวเนี้ยปลาย Akrapovic ที่ออกท่อตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่า feel จะดีกว่าท่อเดิมมา step หนึ่ง step ใหญ่ๆเลยนะเพราะว่าในเรื่องตัวสเปคบ้านเราเนี่ยจะมีเรื่องตัวหรี่ปลายท่อนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูท่อเดิมของท่อ สเปคญี่ปุ่นแท้ๆเลยเขาจะเป็นวงรี แต่สเปคบ้านเราจะเป็นวงกลมแบบรูเล็กลงมาหรี่ท่อเล็กลงมาแต่นอกนั้นคือเหมือนกันนะครับ แต่พอมันเป็นปลายใหญ่เงี้ยมันก็ทำให้ flow rate มันดีขึ้น วิ่งมันก็ดีขึ้นมันก็ลื่นขึ้นนะว่าตามจริงนะครับ แต่ก็ยังมีความอั้นอยู่นิดนึง ดีกว่าท่อเดิมดีกว่าท่อเดิมมโหฬารเลยแหละเพราะว่าท่อเดิมในสเปคญี่ปุ่นกับท่อเดิมในตัวสเปคไทยก็วิ่งสนามก็ต่างกันชัดเจนรอบ ถ้าเป็นท่อเดิมจัดๆสเปคไทยมันก็จะรู้สึกอั้นแบบชัดเจนแล้วว่าปลายท่อมันหรี่เล็กลงมามากๆนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมว่าผมชอบนะ ในตัว 600 RR นี่เป็นรถที่ขี่ง่ายขี่สบาย แล้วถ้าพูดถึงเปรียบเทียบในตัว segment ที่ใกล้เคียงกัน R6 มาก่อนเขาเพื่อนเลยทำตลาดในบ้านเราก่อนเพื่อนนะครับ เทคโนโลยีปัจจุบันโฉมปัจจุบันเนี่ยก็คือโฉมนี้แหละ ZX6 ตามมาแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยอย่าง CBR 600 RR นี่มาสุดท้ายเลย มาช้าแต่มาแบบขิงเขาเลยนะ เพราะว่ามาแบบสเปคจัดเต็มเลย เพราะว่าอะไร อย่างในตัว R6 เอ้ย ZX6 เอ้ยมี ABS มี traction control ที่ยังเหมือนเป็น step แรกนะครับ คันเร่งยังเป็นคันเร่งแบบกึ่งสายอยู่เลย ที่แบบมีสายเคเบิลนะเป็นกึ่งเป็นสายเอาง่ายว่าตามจริงนะครับ การทำงาน traction control ก็อาจจะแบบยังตัดไม่ได้เนียนเหมือนในยุครถคันเร่งไฟฟ้าอย่างใน R1 หรือในอะไรก็ว่านไปนะครับ แต่พอเป็นตัว CBR 600 Double R เนี่ย อันนี้คือเหมือนเป็นตัวที่ออกมาหลังเขาเขาเลยใส่แบบจัดเต็มคือใส่คันเร่งไฟฟ้ามาเลย ก็เป็นตัวเดียวเลยนะที่ได้คันเร่งไฟฟ้าได้เลยได้เรื่องตัวโหมด การปรับโหมดปรับอะไรที่ได้ค่อนข้างละเอียดกว่าใน 600 ด้วยกันนะครับ แล้วก็ที่โกงกว่าก็คือ Traction Control ABS มีเป็นมาตรฐานนะแต่ใส่ IMU มาด้วย แม่เจ้าก็คือเป็นอารมณ์คล้ายๆกับรถยุโรปแหละที่มี IMU ใน class segment กลางนะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ R6 ที่เป็นเทคโนโลยีเก่ากว่า ZX6 ที่เป็นเทคโนโลยีเก่ากว่า IMU ยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่โจทย์แล้วว่าอะไรยังไง แต่โดยรวมก็character หลักๆ มันก็จะต่างกันแหละ แต่ถ้าพูดถึงตัวความใหม่ ความสดใหม่ ความเทคโนโลยีใหม่ 600 Double R ก็แอบจะมีเยอะกว่า เพราะว่าเป็นตัวที่ออกมาหลังเขาเพื่อนนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งก็คือได้เรื่องตัวจอสีด้วยนะ CBR นะ ได้จอสีก็เป็นกลิ่นอายลงคล้ายๆกับตัวพันเลยนะ Quick Shifter อะไรมีเป็นปกตินะ สามารถปรับโหมด ปรับ traction control ปรับ wheelie control ด้วยทำเป็นเล่นไปเพราะมีเรื่อง IMU นะครับ แล้วก็ปรับ engine brake control ได้ ซึ่งพวกเนี้ยก็จะปรับได้ละเอียดกว่า และอย่าบอกว่าทั้งในตัว CBR 600 Double R Yamaha YZF R6 รวมถึง Kawasaki ZX6R นี่จะเป็นซีรีส์ 600 ที่อนาคตเราจะไม่เห็นแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆ มันเป็นโฉมใหม่ CBR 600 Double R ที่บอกว่าใหม่ใหม่ใหม่เนี่ย พื้นฐานเครื่องยนต์ก็ยังคงเป็นพื้นฐานเครื่องเก่าที่เหมือนเอามาใส่ IMU ใส่อะไรเข้าไป ซึ่ง ถามว่าเป็นผมว่าบอกได้เลยว่า fanboy ของแต่ละค่ายไม่ว่าจะเป็น Kawasaki Yamaha รวมถึง Honda เนี่ยเขาจะชอบในเครื่องบล็อกของ 600 นี่มากๆ เพราะมันอยู่ใน gen ที่แบบขับสนุกอะ่ะ ส่วนตัวบอกตามตรงนะ ผมขี่อ่ะรถเดิมด้วยกันอ่ะ CBR 600 Double R ผมขี่เวลาสนามช้างดีกว่า CBR 1000 Double R Triple R <laughs> ถามว่าเพราะอะไร 600 Double R มันไม่ได้แรง มันแรงไม่ต่อให้ตัว1,000 3R เนี่ย แรงม้าบอกสเปคไทยที่โดนตอนลงมาก็ยังแรงกว่า 600 นะ แต่ทำไมเวลาผมดีกว่า เพราะว่าอะไร รถมันเครื่องเขาเรียกว่ากำลังเครื่องยนต์มันกำลังพอดีมือ กับคนที่แบบอยากฝึกเริ่มขี่สนามนะครับ แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่น้ำหนักเบานะครับ ออกโค้งมัน smooth ได้มากกว่าสำหรับคนอย่างตัวพันเนี่ยมีปัญหาแรกๆเลยที่ผมฝึกขี่ตัวพันสนามเนี่ยไม่กล้าเร่งออกไอ้คำว่าไม่กล้าเร่งออกเนี่ยเวลาบวมมหาศาลกับ 600 ที่กำลังมันไม่ได้แรงมากแต่เราเร่งแบบเร่งออกไปเลยมันเลยทำให้ฟูดชูดออกไป แล้วช่วงความเร็วปลายเนี่ย เบรกมันไม่หนักมากอย่างตัวพันนี่ ตัว 600 Double R ผมวิ่งได้อยู่ประมาณ2จากโค้ง 1 ไปโค้ง 3 สนามช้างเนี่ยบอกตามตรงรถเดิมๆทุกอย่างเดิมผ้าเบรกเดิมยางเดิมทุกอย่างที่ Honda เซ็ตแค่เหมือนลมยางเซ็ตอะไรแค่นั้นเอง ผมความเร็วได้ประมาณ 230 240 แล้วกำเบรกนะครับ มันก็ยังรู้สึกว่ามันยังถือว่าไม่เร็วมากในสนามนะทุนจนในสนามนะ แต่พอเป็นตัว 3R เนี่ย ความเร็วโค้ง 1 ไปเบรกโค้ง 3 เนี่ย ผมเบรกความเร็วอยู่ประมาณ 270 ถึง 280 อาการที่มันมีออกมาที่มันต่างกันชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกว่าด้วยพื้นฐานโช้คเดิมรถเดิมเนี่ย พันตัวพัน R เนี่ย1,300 R นี่ผมต้องเซ็ตโช้คเซ็ตอะไรเพื่อให้เวลามันมาเท่ากับตัวนี้ คือด้วยความที่มันแรงเกินไปเร็วเกินไปแล้วทักษะความสามารถเขาเรียกว่า ทักษะเรายังไม่ถึง ฝีมือเราอาจจะยังไม่ถึงนะครับ มือกระบี่กิ่งไม้ฆ่าคนได้นะครับ อย่างที่ผมยืนยันไว้คำเดิม โช้ครั่วยางห้อย โซ่ยานมาเนี่ยเขาก็ขี่มีเวลานะ แต่ด้วยความที่เรากำลังฝึกขี่ฝึกแบบฝึกไล่เวลาฝึกขยับ limit ตัวเองเนี่ย ตัวรถมันก็จะช่วยเราได้เยอะพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่า 600 เป็นรถที่กลับมาโจทย์เดิมคือทั้งยุโรปเอยชอบมาก เพราะว่า เป็นรถที่คนขี่สนุกขี่ถนนก็สนุกขี่สนามก็สนุกกำลังมันมากำลังดีนะครับ ด้วยเป็นโจทย์ที่มันเป็นสายสนามสาย replica มันจะต่างกับโจทย์ของตัว CBR 650R ที่เป็นอารมณ์แบบกึ่งกึ่ง touring กึ่งกึ่งรถสปอร์ตมีความแบบ อย่างที่บอกมันเป็น R ตัวเดียวนะครับ ยังคงเป็น R ก็คือคำว่า Racing แต่พอ Double R มาจากคำว่า Racing Replica หรือว่า อะไรสักอย่างที่มันมี R มากกว่าแล้วกัน <laughs> มันก็ได้โจทย์ของรถสนามรถสปอร์ตที่มากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ แล้วก็อย่างอีกจุดหนึ่งที่ผมเคยพูดนะครับ บอกว่าโฉมใหม่อ่ะมันจะหายไปละ ด้วยพื้นฐานเครื่องยนต์นี่มันเป็นเครื่องเก่า เพราะฉะนั้นมาตรฐานไอเสียตอนนี้ยุโรปอ่ะ อย่างที่ผมเล่าในหลายๆคลิปนะครับ ผมไปยุโรปเนี่ยคนจะพูดถึงเนี่ยเอ้ยผมขี่รถรุ่นนี้นะเพราะผมมีคลิปแบบแปะหน้าช่องไว้เลยนะขี่รุ่นนี้โหเป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างอย่างนั้นอย่างผมก็ขิงใหญ่เลยว่าเพราะเมืองไทยเราขายได้นะครับ ที่ยุโรปเห็นแล้วแหละว่ามีขายเอ้ยเห็นแล้วแหละว่าเมืองไทยมีขาย แต่ยุโรปไม่สามารถขายได้ เพราะว่าเรื่องของตัวมาตรฐานไอเสียเขาไม่ผ่านนะครับคำว่ามาตรฐานไอเสียก็คือ อย่างที่ผมบอกคือ ไอเสียยุโรปต้องสะอาดมาก แล้วพอเครื่องยนต์พื้นฐานมันเป็นบล็อกที่ถูกพัฒนามาสักพักใหญ่แล้วอะ มันก็เลยไม่ผ่านนะครับ ซึ่งเมืองไทยก็เหมือนกันเมืองไทยมาตรฐานไอเสียเราก็จะตามยูโรที่เราจะได้ยินกับคำว่า emission standard อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เมืองไทยเราก็กำลังจะตามเข้าไปนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า R6 เอย ZX6 เอย 600 RR เอยถ้า หมดแล้ว หมดเลย เขาถึงบอกว่าในเครื่องถ้าสังเกตดูดีๆอ่ะอย่าง Yamaha เอย เขาก็พัฒนาตัว R7 มาใหม่ อย่าง R7 ก็จะเป็นเครื่อง 2 สูบ CP2 ใช่ไหมครับ ที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดเลยแหละ ที่อยู่ใน MT-07 อยู่ใน R7 นะครับ ที่ เอาว่าคือ รองรับในผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่ละ อาจจะเต็มที่อาจจะใส่ cat เพิ่มใส่อะไรเข้าไปแต่พื้นฐานเครื่องยนต์ก็คือปล่อยไอเสียที่สะอาดมาในระดับหนึ่ง มันจะต่างกับโจทย์4สูบเรียงในยุคเก่านะครับ อย่างถ้าดูของ Honda จริงๆก็สังเกตเห็นไหมครับ Hornet มาละ 750 นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเหมือนกัน ที่เราอาจจะได้เห็น 600 Double R หายไปอาจจะได้เห็นเป็น CBR 750R หรือเปล่าที่เป็น Hornet รถสปอร์ตมาหรือเปล่า ก็ดูรอดูกันไปแล้วกันเพราะผมดูแนวโน้มอะอย่างที่บอกว่าอนาคตในอีก 10 กว่าปีข้างหน้ายุโรปจะบังคับให้ว่ารถต้องเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ แต่ เมืองไทยเราเอ่ยยุโรปเอ่ยก็คืออนาคตต้องเป็นไฟฟ้าทำให้ถามว่าเขาจะพัฒนาสี่สูบเรียงขึ้นมาไหมส่วนตัวผมจากที่เห็นก็คือเขาไปพัฒนาในตัวพันเลยอย่างในเครื่อง 3R ที่เป็นเครื่องบล็อกใหม่ all new มาเลยอย่างดูคาติก็จะเป็น V4 ที่เป็น พัฒนาเครื่องใหม่ แต่พอเป็น middle size เนี่ยผมว่าเขาอาจจะ หยุดพัฒนาแล้วหรือเปล่า แล้วแบบไปเร่งพวก 2 สูบเรียงที่แบบมันไอเสียสะอาดง่ายมากกว่า แล้วก็กลายเป็นว่ารถพวกนี้เราจะเห็นว่ามันจะกลายเป็น racing use อย่างเดียวนะ อย่าง R6 ประกาศชัดเจนเลยว่า อนาคตยังไม่เลิกผลิตนะครับ ยังคงผลิตอยู่ญี่ปุ่นบอกว่าอันโนยังผลิตอยู่นะแต่จดทะเบียนไม่ได้เท่านั้นเองใช้เฉพาะเป็น racing purpose หรือว่า racing use only นะครับก็คือไม่สามารถผ่านมาตรฐานไอเสียจดทะเบียนได้ก็ใช้ในการแข่งขันก็ยังได้อยู่ ซึ่งผมว่าอย่าง CBR เอ่ยก็น่าจะเป็นอารมณ์เดียวกันนะเป็นอารมณ์เดียวกัน นะวันนี้ก็พามาชมนะครับคร่าวๆผิวเผินโดยประมาณนะพามาเล่าระหว่าง R6 นะครับ R6 หรือเจ้า R6 แล้วก็ 600 Double R นะเสียดายถ้ามี ZX6 อีกคันหนึ่งคงจอดหล่อเป็นบอยแบนด์แบบไอ้นี่เลยนะสามช่าเลยทีเดียว <laughs> สามช่ายังไงดี โดยประมาณนะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับว่าชอบแนวไหน character แนวไหนผมจะไม่บอกว่าคันไหนดีกว่ากันอยู่ที่เราชอบ character แบบไหนเราชอบดีไซน์แบบไหนเล่นแบบไหนส่วนตัวในโจทย์ใช้งานบนถนนนะครับผมว่าไม่ต้องซีเรียสเลยรอบจะมาต้นรอบจะมาปลายรอบจะมากลางหรือรอบมันไม่มีเลยเอาว่าดีไซน์เราชอบเราคล่อมแล้วเรารู้สึกว่าเราเท่เราหล่อเราภูมิใจที่ได้ขับขี่รถรุ่นนี้แค่นั้นแหละพอแล้วเราไม่ต้องไปนั่งหรอก top speed เท่าไหร่อย่างนั้นเท่าไหร่ไอเทคโนโลยีขนาดไหนเพราะบอกตามตรงพวก character ต่างๆไม่ว่าจะเป็น R6 อย่างที่ผมเล่ามา โจทย์ที่ควรจะซีเรียสคือโจทย์ที่ใช้ในการแข่งขันแล้วก็อยู่ที่นักแข่งคนนั้นๆด้วยว่านักแข่งชอบสไตล์ character แบบไหนเพื่อรีดเวลาออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับแต่ในโจทย์ที่เราใช้งานบนถนนน่ะเอาตรงๆ top speed ยังอย่าไปพูดเลยขิงกันอย่างเดียวแหละการเข้าโค้งแบบต้องใช้ AMU ขนาดนั้นไหมบอกได้เลยว่ารถมันแทบจะยังไม่ได้มาช่วยเลยด้วยซ้ำเพราะว่าในถนนบนถนนมันมี limit ที่เราต้องระวังมากกว่าในสนามในสนามเราสามารถนอนโค้งได้เต็มที่นะครับ off run กว้างบานเราจะขี่มาเร็วแหกบานยังไงก็มี off run แบบยาวๆนะครับไป ไอ้เขาเรียก run off area นะครับก็ออกไปกลับรถหนึ่งทีหรือว่าถ้าเกิดออกมาแรงหน่อยลงกวดเล่นๆไปก็ได้แล้วแต่ก็ยังปลอดภัยนะแต่บนถนนมันไม่มีสิทธิ์ไม่มีพื้นที่ให้เยอะนะครับและไหลทางก็ไม่ได้แบบปลอดภัยเลยขนาดนั้นเพราะฉะนั้นความเร็วเราควรใช้อย่างพอเหมาะนะครับตามกฎหมายที่กำหนดแต่ถ้าอยากเร็วอยากแรงไปขี่สนามนะครับอย่างตัว Honda เอย Track Day ปีละ4ครั้ง Yamaha ก็พอมี Track Day อยู่ประปรายนะครับเอ้ยก็มีเยอะอยู่นะไม่ใช่ประปรายมีเยอะอยู่แหละแต่เขาจะเน้นเป็นแบบเรื่องงานแข่งแชมเปี้ยนชิพมากกว่าก็อยู่ที่โจทย์แล้วแต่ ลองดูว่าชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นนะครับแล้วก็อยากฝึกเร็วอยากฝึกเร็วอยากฝึกขี่สนุกไปขี่ในสนามได้เลยวันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับกับ Honda CBR 600 RR แล้วก็ตัว R เอ้ยก่อนไปพามาดูราคามือสองหน้าร้านเลยดีกว่า บอกได้เลยว่าอนาคตถ้ามันไม่มีแล้ว ราคาอาจจะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมบอกไม่ได้แต่ราคาหน้าร้านตอนนี้ 349,000 บาทเลขไมล์1,000 โลนะครับรถ 2021 ส่วน R6 คันนี้มีแต่งมีอะไรเยอะพอสมควรเลย เลขไมล์ 4,000 โลนะครับ 34,900 บาทนะครับเอ้ยไม่ใช่34,900 ลืมบอกเลข 400,000 ไปอีกตัวหนึ่งนะครับแม่บางทีเรื่องตัวเลขผมก็พูดไปเรื่อยนะแต่ก็ราคาดูหน้าเว็บได้ทีหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่าราคานี้คือราคาเปิดขายเปิดขิงนะครับแต่เดี๋ยวขายจริงมีส่วนลดมีโปรโมชั่นมีอะไรให้ลูกค้าว่าถูกใจมาดูรถว่าชอบคันไหนนะครับ ถ้าไม่ชอบ R1 เอ้ยไม่ชอบ R6 คันนี้อีกคันหนึ่งก็มีนี่รถเดิมๆมีให้ดูมีอะไรให้เลือกนะครับก็เนี่ยสีน้ำเงินก็มี R7 ก็มี สีดำก็มีนะบอก600มันไม่พอมือ R1 ก็มีนะครับนี่ อย่างที่บอกว่าก็ลองมาเลือกลองมาดูราคากันไปแล้วเรื่องราคาอย่างที่บอกว่า ซื้อสดลดได้ซื้อจัดไฟแนนซ์ลดหนักๆนะครับบางคนบอกโอ้ซื้อสดถึงจะลดได้หนักนะครับบอกเลยจัดไฟแนนซ์บางทีผมก็งงเหมือนกันลดได้หนักกว่าจัดไฟแนนซ์เอ้ยจัดไฟแนนซ์ลดได้หนักกว่าซื้อสดอีกนะมันเริ่มพูดรวนเริ่มมั่วไปเรื่อยนะครับโอเควันนี้เรื่องราวได้มาแล้วกันสนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี